เฮ็ดห้างออกมาส่ำนั้นบ่
เนาะ
เฮ็ดห้างออกมาส่ำพ่อปานนั้นบ่
ที่สูงผม สูง
จอมก็บ่ต้องพิถีพิถันละติ ผ้าปิดใส่ได้เลยเด้เนาะมันบอกเด้เนาะ
ได้อยู่บ้านเขาเห็นแล้วนะ เราไม่ใช่ย่างอย่าง
จอมเอาหยังใส่ธรรมดานี่
ไม่ทากไม่ใช่
อ๋อถากไม้เป็นแป้นนั่นบ่
ครับ
แล้วก็ ไม้หนึ่งอยู่ข้างล่างไม้หนึ่งอยู่ข้างบนกบกันแล้วก็ สกรูยิงเอาบ่
บ่ จ่อเอาเนี่ยจ่อหูเนี่ยจ่อหูเสียบไม่เอาเนี่ย
บ่ อ๋อจอม
เสียบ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 
เอาไม้นี่เสียบเข้าไปเลยล่ะติเนี่ยนั่น เจ้าอีงามก็เขาเฮ็ดขายไปเลยนี่ขนาดบ่ทันได้แล้วเดินี่
มันก็แบบ
นะ
เขาก็วางงามของเขา
บ่นี่สิงามของเขาจังไดก็เบิ่งได้ตัวนี้แม่เนาะนี่แหมนี่แหมมันบ่ได้งามเด้นี่แหม มันบ่งามทอของเฮากำลังเฮ็ดอยู่นี่ดิล่ะ
เขาก็วาง
นี่บ่ คันแล้วนี่มันสิใส่บักพระเอกนี่เด้อได้สามกุกนี่เด้อนี่ ใส่พระเอกก่อนเลย ไม่ค้ำไว้เหรอพันบ่ค้ำก็ต้องมัดไว้ก่อนแหละ
ครับผม
มัดนั่นน่ะมัดซ้ำนั่นซะก่อนนั่นมัด เราค่อยไปดึงทางพุ่นขึ้น คันบ่มัดมันก็บ่อยู่แล้วเนาะ
กดกงเท่านี้ก็ตีปูเลยนะ
จบสุดติ
กง
เริ่มสิเป็น
ข้าง แล้วก็หวนมาเอาเนี่ย
เนี่ยเบิ่งพี่น้องมีแต่นกเขาดินกเขาหลายๆเนี่ย นี่ครับ กำลังเลี้ยงนกเขา นี่ก็แม่นครับนี่ก็แม่นมันก็แม่น นะครับเห็นไหม เต็มเลยนกเขามีเขาหน่อยมีเขาใหญ่เหรอครับ อยู่ในนี่10 กว่าตัว เบิ่งเนี่ย นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับบักนี่พระเอกครับนี่บักสามกุกครับนี่ สามกุก นี่กำลังสิเฮ็ดกรงอันนี้ล่ะใส่เพิ่นอยู่นี่ พระเอกก็ต้องเอากรงงามๆใส่ นี่ครับ บ่แล้วก็เหลือหน่อยมื้อนี้
ที่ว่าจะไปตัวก็ตัว ว่า แข่งขัน
ตัวไหนวะ
ตัวน้อยๆนะแต่ มาก่อน
มีครูแต่ใครอยู่ดอก เอาไปหันละไว้น้ำมันอยู่น้ำกัน บ่ต้องไปหากินยากก็ดีแล้วตัว
ตัวจัดเรื่องหากิน ต้องได้กินเลย
โดนจอดก็ได้กินโลดมันก็ใครก็ไปหากินตัว ไม่เสื้อนี่มีประโยชน์ดีๆนะ
ใส่ไปใส่มา
<laughs> เอาไปมาได้ใส่จนได้วะ
อืม
เด็ดกงงามๆครับนี่กงสารเองงามครับงามก็สื่ออยู่แล้วนะเนี่ยกงสื่อมากกับบ่งามดอกเฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่คนเดียวใส่ตัวนี้ล่ะเนี่ยพระเอก บักสามกุกนี่ครับนี่ นอกนั้นสิมีแต่สองกุก อันนี้มีสามกุกมีแค่นี้ตัวเดียวพูนตัวหนึ่งข้างหลังมันโอ้ยหลาย ประมาณ30ตัวแล้วครับนี่นกอยู่นี่ อันนี้ก็ไว้ว่าตัวไหนเสียงดีเนี่ยก็ขาดออกมา ใส่กรงญี่ปุ่นก็มีเลยครับ พูดไกลๆพุ่นหอยตัวเตียนๆญี่ปุ่นประมาณ8ตัวไกลๆ ขอด
นี่คือปลาหอ
อันนี้เสี้ยนหาหนูครับหาเขียดครับนี่คนนี้หาเขียด นกกับบ่เลี้ยงครับเลี้ยงบ่เป็นสานกรงกับบ่เป็น แต่ว่าหาเขียดเก่งเพิ่นผู้นี้ อันนี้เป็นสุแนวสานแม้กระทั่งหวดดึงเขา นี่ครับเบิ่ง นี่กล้องเขาอันนี้เพนียดเฮ็ดเองทั้งนั้นเลยครับนี่ ปุ่นเพียบเลยเพนียดเราเฮ็ด แต่ว่ากะ เบิ่งเราเฮ็ดกรงซะก่อน
เขียดก็กินเขียดตัว ผู้ใดมีนกก็กินนกสักเทื่อ เขาบ่ฆ่าสัตว์ มันบ่ฆ่าสัตว์ จับอย่างเดียว แต่ว่าเลี้ยงอันนี้หากิน
ยิงลงมันนี่สิงามนี่เนาะ
ตุ่มนก ตุ่มนกขุมยังอยู่น้อย บินแท้
ว่ามันอยากต้มป่ะ
อยากต้ม ต้มยา
ขันเนี้ยนี่ขันในฟังเนี่ยสามกุกเนี่ยบ่ได้ฟังโดดแล้วนี่
นั่งพัก ไม่นิ่งจองกลางมัน ที่นกเขามันเงียบเลยเนาะ
ข้างนอกก็เงียบนี่เนาะ
ขันกับว่าขันเลยมัน นกป่า
เออแปลกอยู่บุญสองมือมานี่เนาะ เป็นอย่างเนี้ย
ฝนติดตก
จังหวะ ซุ่มไผซุ่มมันบ่
นกไปนกมัน ห่อนห่อนอ้อ แรงเหมือนฝนที่ตกใหม่ๆนี่มันห่าวมันจะไง
ก็อีกโดนอยู่ดอกครับจังสิแล้วก็จังมาพ้อกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน พูดละตอนเราเฮ็ดแล้วก็สิที่มาให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ